พอแล้ว
ทำอะไรวะ
ขำหน้านะ สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับโบวี่ค่ะ
นนท์ครับ
มาทำไม
ไปก็ได้
เอ้ย EP นี้นะคะก็เป็นคำถาม Q&A
and A ใครอยากถามอะไรโบวี่นะครับถามเข้ามาเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ขออย่างเดียวไม่ต้องถามเรื่องหวยโบวี่ไม่มีเหมือนกัน
อืม
ก็ EP นี้นะคะเรามาเริ่มคำถามแรกเลยดีกว่านะคะจาก Master TV
อือ
นี่เขาทำถูกกฎนะเนี่ย #Q&A มาด้วย
เออ
พี่โบชอบอาหารแบบไหนมากครับชอบกินมากทุกอย่างเลย
สักอย่างหนึ่งนะสักอย่างหนึ่ง
มากเลยชอบแบบมากๆหมายถึงว่าชอบกินเยอะๆทุกอย่าง กินจนตัวจะแตกอยู่แล้ว
<laughs> พานกินนะ
โอเค
อะไรอ่ะเออ
อาหารที่ชอบมากมากๆเลยเหรอน่าจะเป็นจุ้งชุบ
จุ้งอะไรวะ
<laughs> กินจุ้งอ่ะ
อะไรอ่ะจุ้งอะไร
กุ้ง
อ่า
เธอไม่แก้เหรอ
กุ้งชุบแป้งทอด
ถูกต้องโบวี่ชอบกินกุ้งชุบแป้งทอดแต่ถ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเรียกว่ากุ้งเทมปุระแต่จริงๆโบก็กินกุ้งชุบแป้งทอดของไทยเนี่ยแหละของไทยโบก็กินอะไรที่เป็นกุ้งโบกินหมดกุ้งเผากุ้งชุบแป้งทอดอะไรเงี้ยเมนูกุ้งแต่ยกเว้นกุ้งเต้นนะ
อ่าฮะ ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันเต้นอยู่ มันเต้นเลยกินมันได้ไงสงสารมันมันกำลังมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เอามามา
โอเคมาคำถามที่สองเลย
จากออฟคุง Channel ครับ Q&A พี่ชอบฟังเพลงอะไรครับ
ชอบฟังทุกเพลงชอบฟังทุกแนวต้องอย่างนี้ชอบฟังทุกแนวไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งสตริงฝรั่งแต่ที่ชอบที่สุดคือดนตรีอะไรก็ได้มันๆไม่ว่าจะเป็นเพลงฝรั่งก็แบบลองร้องซิ Despacito
เดปาซีโดจะมาติกะตุงตะตาตาดีโดจะมาจามาจานานานาดีโด
อะไรวะ
<laughs> แล้วก็อีกเพลงหนึ่งอะไรนะ
ดับลาบาลีโลบาลาบาลาบาลา
<laughs> เวเลเวเลเวเล เพลง
ไม่ใช่เป็นเพลงยุคก่อนเพลงลูกทุ่งก็ชอบ
อะไร ชอบอะไรมากที่สุด ลูกทุ่งยังไง
ใช่แบบว่าท่านกำลังเข้าสู่บริการรับ
อ๋อ
หัวใจ
แล้วนี่แหละบักแตงโมอะไรนั่นแหละชอบ
โอ้นั่นมันบักมะนาวโอ้นั่นมันบักมะยม
เฮ้ย เออ
โอ้นั่นมันเป็นลูกเกดหรือเปล่า
<laughs> คนอะไรว่าตัวเองวะ เขามีแต่แบบโอ้ว่าบักแตงโมกับส้มโอไม่ใช่เหรอ
ไม่มีแตงโม
มีแต่
มะนาวมะนาว มะยมลูกเกด โอเควะ
กันนิกาสีช่วงพี่โบพี่นนท์กวนตีนปะ เอาไงเฮ้ยจะเอาไงตัวตัวปะล่ะ
ฟัง
ไม่ใช่
ฟัง
ไม่ใช่
ไม่ได้ถามโบต่อยแทนคนดูเลยโบไม่ได้กวนไม่กวนหรอกเพราะว่ายังไม่เคยโดนเหมือนกันน่าจะไม่กวนเท่าไหร่ถ้ากวนนี่น่าจะเคยโดนแล้วอะไรเงี้ยโด
โดนอะไรวะ
นที
โดนกระทืบโดนตบโดนตบ
เออ อะไรอย่างงี้
สำหรับนนท์ก็มีคนกวนตีนไหมก็ไม่นะต่อไปเลยค่ะ จากอุดมศักดิ์กุมารศิลป์พี่นนท์เคยแต่งหญิงไหมครับ
โอ้โหภาพขึ้นมาเลย
เฮีย เฮียขา
เกม
นี่เฮียนี่เฮีย
เฮียอะเฮียในคลิปช่องละเมอนะ
แล้วก็ช่องนู้นก็มีฮะช่องเก่าจาก KNN นะฮะการนิดคือเก่ามากนะ
ใช่ ใช่
ใช่อะไรเคยดูหรือเปล่า
ใช่
ฉันแต่งหญิงแล้วฉันขอให้เธอหยุดขอ
4 ปีที่แล้วคลิปเนี้ย
ใช่ไง
3-4 ปีแล้วมั้ง
ใช่ หมายถึงว่านนท์อ่ะใช่แน่ๆเลย
ไม่ใช่อะไรฮะไม่ใช่ฮะผู้ชายแมนๆฮะแฮปปี้หันษา Q&A พี่โบมีแรงบันดาลใจอะไรในการทำคลิปและรู้สึกยังไงถึงมีผู้ติดตามเยอะแรงบันดาลใจคืออะไรเหมือนเคยตอบไปแล้วนะ
แรงบันดาลใจตอบไปแล้วอันนี้ไปย้อนดู Q&A คลิปที่แล้วแต่คำว่ารู้สึกยังไงที่มีผู้ติดตามเยอะเนี่ยสำหรับโบวี่รู้สึกดีมากแล้วก็รู้สึกดีทุกครั้งที่แบบ
ติดตามเยอะ
Subscribe เพิ่มขึ้นทุกคนดูโบวี่แล้วมีความสุขสนุกโบวี่ก็ดีใจที่แบบผู้ติดตามเพิ่มขึ้นทุกคนได้มีความสุขกับโบวี่ดีใจทุกครั้งที่ทุกคนเข้ามาถ่ายรูปเวลาที่ทุกคนเข้ามาถ่ายรูปบอกเฮ้ยพี่โบหนูติดตามพี่โบตั้งแต่คลิปแตงโมหนังยางไว้รัดแกงแต่ถ้าอยากนอนตะแคงอ่ะให้มานอนข้างเรา
ขอมุกแตงโมแบบหนึ่งมุกได้ไหม
ขอไม่เตรียมเลยถึงนมจะไม่ใหญ่เท่าแตงโมแต่หัวใจที่พองโตให้เธอคนเดียว
โอ้ย
หรือว่าหนูติดตามพี่โบตั้งแต่คลิปแรกที่แบบว่าไปดูหนังไปร้านอาหารอะไรเงี้ยคือมันเป็นความสุขของโบว่าเฮ้ยไม่ว่าผู้ติดตามจะเพิ่มขึ้นยังไงแต่ก็ยังมีทุกคนที่แบบคอยดูคลิปบางคนย้อนไปดูคลิปแรก
อืม อืม อืม
ผู้ปกครองบางคนเหมือนกัน
ทำไมฮะ
ที่แบบถ่ายรูปลูกกำลังนั่งดูคลิปส่งมาอย่างเงี้ยส่งมาในแชทเราแล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ยรู้สึกดีอ่ะแบบลูกชายดูคลิปอยู่อะไรอย่างงี้เราก็รู้สึกแบบรู้สึกดีดีใจ
ลูกชายดูคลิปอยู่ แล้วผู้ติดตามเยอะล่ะแบบด้วยตัวเลขเงี้ย หลงตัวเองไหมหรืออะไรไหมอย่างงี้เปล่า
ไม่เลยยังเป็นโบคนเดิมที่แบบบ้าๆบอๆเต้นหน้างานบวชอย่างคลิปที่แล้วที่ลงไป
อือฮึ
เต้นหน้างานบวชทำตัวแบบแล้วมีน้องๆที่ติดตามนะคะมาถามว่าพี่โบหนูไม่เคยเห็นพี่โบเต้นขนาดนี้มันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
จนเด็กงง บางคนไม่เคยเห็นโบเต้นเนี่ย
ตกใจแบบยืนแบบ ถ้าจะถ่ายคลิปก็ไม่รู้จะถ่ายอะแบบ
เออ
อะไรเงี้ย
มึงเต้นอะไรของมึงวะ เฮ้ยในคลิปมึงแบ๊วมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ตัวจริงนี่คือแบบ
ใช่โบไปถามน้องบางคนที่เจอโบวี่ตัวจริงเขาบอกดูช่องพี่โบเฮ้ยพี่โบทำไมเรียบร้อยในช่องอะไรเงี้ยจริงๆแล้วโบวี่เป็นคนที่แบบห้าวๆแต่ถ้าสนุกก็คือสนุกเต็มที่เลยเต้นก็คือเต้นเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยทำอะไรที่แบบเต็มที่
อือ ไอชิเป็ดยิ้มกระชากใจให้ดูหน่อยครับ ปัญญาอ่อนอะ ไอโบทำบ้างดิ
ไม่ทำไงอ่ะมันต้องแบบหน้านิ่งอ่ะ
โบทำบ้างดิ นั่นนี่ไงกระชากต้องกระชากใจท่านผู้ชมให้ได้ กระชากใจเห็นแล้วแบบเห็นแล้วรักเลยอะไรอย่างเงี้ย
นี่เอาหน้าเข้ามาใกล้ๆยิ้มกระชากใจของ
มาแล้ว
โอ้ย
เอ้า
เข้ามาเลย เข้าหน้าเลย
ขำทำไมไม่ต้องขำ
โอเคว่ะ
สอง
พอแล้ว
ขำอะไรวะ
ขำหน้าเลย
ประสงค์กรรมวิไลคำวิไล
ทำไม่ได้
โบวี่และพี่นนท์รักสัตว์อะไรกันคะหมาครับหมา
จริง
จิ้งจกจิ้งจก
จริง เฮ้ยจริงๆชอบสุนัขนะแต่เป็นภูมิแพ้เลี้ยงไม่ได้
หันไปเลี้ยงงูแทน
แต่ก็กลัวสุนัขนะชอบสุนัขแต่ก็กลัวสุนัขงงปะคือชอบก็คือชอบเล่นชอบแบบตัวเล็กแต่ก็กลัวกลัวจริงๆก็คือกลัวกัด
กดโดนกัด
เออใช่แล้วก็ชอบปลาฉลาม
มาฉลาม
ชอบนกชอบปลาอะไรอย่างเงี้ยรักน้ำรักปลารักโลก
คำถามจากบาร์กบอลนะครับพี่โบวี่ชอบการ์ตูนอะไรเหรอ
ชอบดูเหรอโดเรมถ้าตั้งแต่เด็กเลยก็โดเรมอนแต่ถ้าเป็นหนังเป็นการ์ตูนเนี่ยก็คงที่ดูจนถึงทุกวันนี้ก็น่าจะเป็นโคนัน
โคนัน
ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ เป็นยอดนักสืบสุดแสนฉลาด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนจำไม่ได้เลยนะ
อ้าวเหรอก็เสียงผู้ชายไงโบปลอมได้เหมือนโคนันเนี่ย
พัทยาพันนะ500,000แล้ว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 พี่โบ500,000แล้ว500,000แล้วค่ะ500,000แล้วค่ะ500,000แล้วค่ะดีใจด้วยค่ะ500,000แล้วครับเย้ดีใจด้วยเย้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 500,000แล้ว
ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยที่มาเมนต์ใต้คลิปก่อนหน้านี้
ครับผม
ในเวลาที่เรา500,000จริงๆ
คือ500,000ปุ๊บแล้วมาดู
500,000ปุ๊บเม้นเลยอ่ะเม้นข้างล่างใต้คลิปแต่ละคลิปที่ผ่านมาว่า500,000แล้ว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 โบวี่รู้สึกขอบคุณมากๆแล้วก็ดีใจที่ทุกคนรอ500,000ไปพร้อมกับโบวี่
ครึ่งล้านแล้ว
ใช่หัวใช่ไหม ใส่หมวกบ่อย
ใช่ใส่หมวกในร่มนะระวังหัวล้าน
โอเคใส่หมวกบ่อยนะคะก็500,000แล้วครึ่งล้าน
ครึ่งล้าน
ครึ่งหน้ายังอยู่แต่ครึ่งหลังไป
แล้ว ล้านไปแล้วตรงล้านเป็นวงกลมหมวกเลย
นั่นขุนช้างขุนแผน โอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ EP ที่ 6 นี้นะคะก็ใครที่มีคอมเมนต์นะคะที่อึดอัดใจ อยากรู้ความรู้สึกหรือว่าอยากรู้เรื่องราวของนนท์และโบวี่นะคะคอมเมนต์ได้เลยแล้วต้อง #Q&A ใช่นะคะเพื่อที่โบวี่นะคะจะได้ค้นหาคำถามของทุกคนได้เจอนะคะและที่สำคัญคำถามที่อยากรู้เนี่ยต้องไม่ซ้ำกับคนอื่น
ใช่
ใช่อย่าให้ซ้ำกับใครนะคะเพราะว่าเราจะคัดคำถามที่ไม่ซ้ำกับคนอื่นขึ้นมา
ใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องการเรียนเรื่องไร้สาระบ้าบอคอแหกปรึกษานู่น
คอแตกคอแหกเลย
บอว่าคอแตกก็ถามมาได้นะครับผมอย่าลืมกด
Like
กด
แชร์
กด
กระดิ่ง
กดกดกด
กด subscribe กดติดตามกดถูกใจแฟนเพจด้วยนะคะที่สำคัญค่ะ
อะไร
กดรักให้ด้วยกดรักให้ด้วย สำหรับคลิปนี้นะคะโบวี่ก็ขอตัวไปก่อนค่ะ ไปกิน
ไปปิดกล้อง
บ๊ายบาย